มหัศจรรย์สัตว์โลกกับช่องRolllife
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหัศจรรย์สัตว์โลกกับช่องRolllifeนะครับ นี่ก็เป็นสารคดีคลิปแมวตอนที่สามแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับประเภทของแมวนะครับ ซึ่งก็มีการแบ่งกลุ่มพันธุ์ของแมวออกเป็นลักษณะใหญ่ๆสองกลุ่มนะครับผม กลุ่มแรกก็คือพวกแมวที่ขนสั้นนะครับผม และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกแมวที่ขนยาวนะครับผม ก็เอาจริงๆถ้ามันจะแบ่งแบบนี้ผมก็แบ่งได้นะครับ เอ้ยนอนบนรถตอนเช้าอากาศมันยังดีจริงๆ แสงแดดอบอุ่นเอ้ยกูเห็นนะเว้ยมึงทำอะไรอ่ะ มึงถ่ายกูใช่ไหม นี่มึงแอบถ่ายกูเหรอ ไปไกลเลยมนุษย์ ทำไมพี่เขาโหดจังคะแม่ แม่คะหนูหิวข้าวค่ะ เลิกเกาคอหนูได้แล้วนะ ลูซี่แม่เพิ่งให้ปลาทูกินเองนะลูก แต่หนูยังไม่อิ่มนี่ค่ะแม่ นอกจากลักษณะใหญ่ๆของแมวที่แบ่งออกเป็นขนสั้นและขนยาว แต่หูก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับผม เจ๊ลูซี่ไปทำอะไรมาหูสั้นสั้น เสือกอะแม่คะ มีคนเสือกค่ะแม่ กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ เจ๊ลูซี่ เรามาดูแมวอีกสายพันธุ์หนึ่งดีกว่าครับ ที่ เอ่อ แบบนี้เรียกขนสั้นหรือเปล่าวะ คือเรียกว่าเกียนได้ไหม เกียน เกียนย่นย่นหรือยังไง มันอะไรวะเนี่ย อือหือ นี่ นี่มึงกำลังบูลลี่น้องหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวดราม่าคลิปนี้เดี๋ยวมึงโดนนะ เอ่อ มันคือพันธุ์ เอ่อ สฟิงค์นะครับผม เป็นแมวสายพันธุ์เกียนนะครับ เกียนย่นย่น เฮ้ย กูได้ยินนะที่มึงนินทากูอะ เห็นกูอย่างเงี้ย จะบอกให้ว่าค่าตัวกูสูงนะเว้ย ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม สายพันธุ์ที่ไม่ได้อยู่ในการจำแนกว่ามีขนสั้นหรือขนยาวนะครับ ตัวนี้แหวกมาเลยครับ ขนเกรียน และถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ค่าแต่ เอ้ย ค่าตัวของเจ้าแมวสฟิงค์ตัวนี้นะครับ ก็ไป search ใน Google เอาครับผม เรียกว่าหลายใบเทาครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นแมวสายพันธุ์ไหนนะครับ เขาก็มีความน่ารักทุกสายพันธุ์แหละครับผม แต่ถ้าเลือกสายพันธุ์แปลกๆก็ต้องมีกำลังทรัพย์ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแมวราคาถูกหรือแมวราคาแพงนะครับ ทาสอย่างเราก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่เสมอนะครับผม เฮ้ยทาสหวีดีๆดิเฮ้ย วันนี้ต้องไปออกงานกันเนี่ย อืม อย่าทำให้หงุดหงิดนะ ได้ข่าวว่าช่องนี้ยอดซับหลักล้านแล้วเหรอ มาขอเอากล้องหน่อย ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับพี่ขอบคุณที่มาเอ่อออกกล้องนะครับผม แหม เนี่ยไอพิธีกร เอาน้องสาวกูดันน้องสาวกูหน่อยดิ อ่านี่น้องสาวกูเห็นไหม ตัวจะปุ้มปุ้ยกับกูนิดนึง น่ารักไหม อ่ะช่วยดันด้วยนะ และทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วนะครับผมว่าเขาแบ่งกลุ่มใหญ่ๆของแมวเอาไว้นะครับ โดยลักษณะก็คือขนสั้นและขนยาวนะครับผม แต่บนโลกนี้มีแมวหลากหลายสายพันธุ์เหลือเกินครับคุณผู้ชม มีถึง สองร้อยห้าสิบ สายพันธุ์โดยประมาณนะครับผม ก็สำหรับสาระความรู้ที่นำมาฝากในวันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และตอนหน้ามหัศจรรย์สัตว์โลกจะเอาอะไรมานำเสนอกับคุณผู้ชมอีก อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าไม่พลาดสิ่งดีๆแน่นอนครับผม